สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาดูว่าคุณคือใครที่โลกกำลังตามหา ดูไพ่3ใบ ตัวตนก่อนนะคะ ว้าว คุณคือควีนถ้วย โอ้โห คิงถ้วย รู้สึกว่าคนที่จะเข้ามาดูจะเป็น twin flame ด้วยนะคะ คุณคือ twin flame อ่ะ เป็นคนที่มีความรัก เป็นคนที่อุดมสมบูรณ์ แล้วก็เป็นคนที่มีคู่บุญบารมีลงมาสร้างงานเพื่อโลกนี้ด้วย และตอนนี้คุณก็กำลังทำงานของคุณ อย่างเต็มที่เลยทีเดียว ขอไพ่แนะนำ3ใบค่ะ ขอไพ่แนะนำเป็น2ใบก็แล้วกันนะคะ เพราะไพ่ดีมากเลยชุดแรก ไพ่แนะนำ2ใบ ไฮโรแฟน คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลคุณด้วย และคุณก็ทำงานด้วยความรักตามหน้าที่ที่คุณได้รับมอบหมายมา ยินดีด้วยค่ะ เราคือเพื่อนกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ